ก็นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว ยังทรงอยู่ด้วยพระคุณอันประเสริฐ มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นต้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ดีแล้ว เป็นธรรมนำสัตว์ออกจากทุกข์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอขอโอกาสท่านอาจารย์ได้กล่าวธรรมิกถาในช่วงวันนี้ ทีฆาชาคารโตรติ ทีขังสันตัสสโยชนัง ทีโคภารานังสังสารโร สัทธมังอวิชานตัง ราตรีคนทุกข์ร้อนนอนไม่หลับ ช่างเนิ่นนานเรากับกับสมัย โยชน์ของคนเหนื่อยล้าว่าแสนไกล ไปไม่ไหวรันทดหมดกำลัง อันหนึ่งเล่าสงสารของพาลชน ทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายไร้ความหวัง ต้องถูกทุกข์โถมทับนับประดัง เหตุเพราะเขาไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ขอความเจริญในกุศลธรรม จงมีแก่ญาติโยมนะผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน นะเมื่อวานนี้อาตมาก็ได้เชิญ คาถานะที่ ก็เป็นคำถามนะคำถาม โลกนี้ อันชรานำไปไม่ยั่งยืน โลกนี้อันชรานำไปไม่ยั่งยืนก็คือว่า เวลาที่ หนุ่มสาวเนี่ยยังมีกำลังอยู่สามารถจะมี กำลังในการทำ สิ่งต่างๆที่หนักได้ นะเช่นเป็นพระราชาก็เล่น คือรำมวย นะ ออกรบได้รำ ลีลาท่าทางในการศึกสงครามได้แต่เวลาแก่ตัวแล้วทำไม่ได้ นะเพราะความชรามันนำไปใช่ไหมโยมนะ แล้วก็ โลกนี้ ไม่มี ผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน เวลาที่ เราเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย นะเวลาที่เราเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย เราสามารถจะหยิบยื่นให้ผู้อื่นได้ไหม เราจะให้ผู้อื่นแบ่งทุกขเวทนาของเราไปก็ไม่ได้ นะ แล้วก็ โลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละสิ่งทั้งปวงไป นะก็หมายความว่าทรัพย์สมบัติ มากมายเท่าไหร่เมื่อเราละโลกนี้ไปเราจะเอานำไปได้ไหม ก็นำไปไม่ได้ถูกไหมโยมยายเนาะ ให้มีกองเท่าภูเขาทองก็นำไปไม่ได้ นะท่านพระรัฐบาลก็ยกตัวอย่างให้เห็นอำนาจของตัณหาให้พระเจ้าโกรพยะฟังว่า ถ้ามีผู้รู้ จากทิศทั้งสี่มาบอก พระองค์ว่ามีเมืองใหญ่เมืองโตเมืองสมบูรณ์ พร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็มีผู้ปกครองเป็นผู้หญิงเนี่ย ชวนพระองค์ไป ให้ไป ยึดเนี่ยจะเอาไหมเอา นะเพราะอะไรมัน อ่ามันยังไม่เต็ม มีหนึ่งก็จะได้ต้องการสองนะ มีสองก็ต้องการสามต้องการไปเรื่อยๆนะแต่เรามาดูนะว่าทำไมถึงเราจะต้องการก็จริงอยู่ นะจะต้องการมากต้องการน้อยก็ตามในที่สุด เราก็ต้องเดินทางไป นะอย่างใน พระคาถาที่อาตมายกขึ้นในวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยที่บอกว่า ทีคาชาคารโตรติ ราตรี ราตรีคนทุกข์ร้อนนอนไม่หลับ ที่มาของพระคาถาเนี่ยโยม เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังสารวัฏนะ นะ สืบเนื่องมาจากครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จประพาสนคร ขึ้นช้างเสด็จประพาสแล้ว ครั้งหนึ่งก็มองเห็นสาวน้อยคนหนึ่งอยู่บนปราสาท เปิดบานหน้าต่างออกมาชะแง้ดูพระองค์ พระองค์ก็ชะแง้แลขึ้นไปพอนางเห็นนางก็หลบเข้าไปใน ปราสาทอย่างเดิมเลย ตาสบตาหรือเปล่าไม่รู้ละแต่ใจของพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ปกติแล้ว ให้ ข้าราชบริพารเนี่ยไปสอบถามดูว่านางคนนี้มีสามีหรือยัง เขาก็ตอบว่ามีแล้วกราบทูลว่ามีแล้ว พระองค์ก็เลยออกอุบายเรียกสามีเนี่ยให้มาเป็นคนใกล้ชิดของพระราชาเขาเรียกราชวัลลภ เราคงเคยได้ยินนะ ทหารราชวัลลภเนี่ยทหารราชวัลลภราชองครักษ์เนี่ยพวกนี้จะอยู่ใกล้ชิดพระราชา สามีนั้น รู้ว่าคราวเคราะห์มาถึงแล้ว ก็ไปกราบทูลบอกขอข้าพระองค์ทรงสวยก็แล้วกัน ได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ให้บอกว่าต้องมาเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิด และในวันหนึ่งก็ออกอุบายให้ ชายคนนี้ไปหาของสองสิ่งคือดอกบัวที่หาได้ยากนะแล้วก็ดอกบัวแดงเนี่ยละแล้วก็ดินสีแดงดินสีอรุณนะ นะสิ่งสีแดงๆเหมือนเหมือนแสงพระอาทิตย์ยามขึ้นนะ นะ ชายคนนี้ก็ลาเมียตัวเตรียมข้าวพกข้าวห่อแล้วก็รีบเดินทางไปอยู่ไกลนะห้าโยชน์ ไป ได้ของมาก็จริงแต่พอมาถึงเมืองเมืองยังไม่ ไม่พบค่ำนะ ใกล้จะพบค่ำแล้วมาถึงประตูพอดีประตูปิดก่อน ชายหนุ่มคนนั้นก็โยนของขึ้นไปแล้วก็ กล่าวอย่างหมดอะไรบอกว่า ข้าพุทธเจ้าได้ทำตามรับสั่งแล้วนะ นะแต่ประตูปิดก่อนไม่สามารถถวายของได้ ก็เป็นอันว่าหมายรู้ว่าถ้า พระเจ้าแผ่นดินจะเอาเรื่องเอาได้ไหมโยม ได้ ก็เอาของไม่ได้ก็เจ้าไม่เอามาให้ จะมาอ้างว่าประตูปิดไม่ได้ทำไมไม่มาเข้ามาตอนประตูเปิดนะทำไมมาไม่ทัน นั่นก็เลย เป็นความทุกข์ใจของชายหนุ่มเหมือนกันนะ นะ ทีนี้ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทุกข์ใจเหมือนกัน เพราะว่า แหมว่าจะคาดว่าจะฆ่าสามีของหญิงคนนั้นให้ ตายไปก่อนแล้วก็จะไปเอาหญิงคนนั้นมาเป็นพระชายา ก็ไม่ได้การคืนนั้นก็กลับกลุ้มกลัดกลุ้มนะโยมนะ นะกลัดกลุ้มเพราะ กำหนัดยินดีอยากจะได้ภรรยาเขามาครอบครองนอนไม่หลับโยม นอนไม่หลับเขาจึงบอกว่าราตรีคนทุกข์ร้อนนอนไม่หลับ นะแต่คนมีความสุขสบายนี่ก็หลับ นะ แต่คนมีความทุกข์ก็นอนไม่หลับ แม้ว่าจะเป็นเวลาที่ไม่นานนัก นะ พอไม่หลับแล้วเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ยินเสียงอยู่สี่เสียงเนาะ สี่เสียงนั้นน่ะมีความย่อๆอย่างนี้บอกว่า เป็นสี่เสียงเสียงแรก ทุ เสียงที่สองสะเสียงที่สามนะเสียงที่สี่โส พอตื่นบรรทมขึ้นมานะ รีบบอกเลยนะเรียก ปุโรหิตมาเฝ้าว่า รู้สึกเหมือนกับฝันร้ายแต่ไม่ใช่ฝันหรอก เป็นการ ได้ยินเสียง นะก็บอก จะเกิดถามว่าจะเกิดอันตรายต่อทรัพย์สมบัติหรือชีวิตของพระองค์ไหม พวก หวังผลประโยชน์อะเนาะก็บอกว่านี่จะเกิดอันตรายแน่นอนจะต้องบูชายัญ คือมีปัญหาอะไรก็บูชายัญมันจะได้พวกสัตว์ ทั้งหลายที่มันจะต้องตาย เนี่ยจะได้เอามากินใช่ไหมโยมนะทั้งแพะทั้งแกะทั้ง ควายทั้งวัวเนี่ยนะอะไรสมัยก่อนก็ฆ่าวัวได้มั้งเนาะ นะ พอ กราบทูลอย่างนี้พระนางมาริกาฉลาดบอกจะไปเชื่อปุโรหิตทำไม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ประทับอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ไปทูลถามเออนึกได้ก็เลยไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์บอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ เป็นภัยต่อพระราชทรัพย์หรือเป็นภัยต่อชีวิตของพระองค์หรอกแต่จริงๆแล้วเป็นสัตว์นรกสี่ตัว สัตว์นรกสี่ตัวเนี่ย สมัยเป็นหนุ่มเนี่ยเคย ไปผิดลูกผิดภรรยาคนอื่นเขา นะเพราะความที่ตัวเองเป็นหนุ่มคะนองนะเขาเรียกเมาวัย เมาวัยนะเมาวัยวัยหนุ่ม นะเมาชีวิตที่มันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็ทำไป ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมินะเรียกว่าโลหะกุมพี นะโลหะกุมพีนรกอายุยืน หกหมื่น ปี ผุดขึ้น สามหมื่น ปีผุดลง สามหมื่น ปีเหมือนกับข้าวต้มเดือด ตัวหนึ่งผุดออกมาร้องว่าทุกข์ บอกว่าข้าพเจ้าในยามเป็นมนุษย์เนี่ย นะมีทานก็ไม่ให้ไม่ได้ทำบุญกุศลไว้แก่ตัวเอง นะเป็นคนที่มีชีวิตที่ชั่วช้าพูดได้คำเดียวว่าทุกข์แปลว่าไม่ดี ชีวิตที่ชั่วช้า นะเขาบอกว่าทุตชีวิตตัมหานะพูดได้พยางค์เดียวก็คือทุกข์ ตัวที่สองร้องสัตว์ นะ กำลังจะบอกว่าที่เรามาอยู่ในนรกขุมเนี่ยมีอายุ หกหมื่น ปี นะ เมื่อไหร่จะถึงที่สุดสักทีนึงเมื่อไหร่จะจบสักทีนึงนี่พูดในทำนองนี้นะ พูดได้คำเดียวว่าสัตว์ สัตว์ไม่ใช่สัตว์ นะ จะพูดคำว่าสัตถิ สหัสสะหกสิบพันก็หกหมื่นพูดได้พยางค์เดียวว่าสัตว์เนี่ยแล้วก็จมลงไป ตัวที่สาม พูดคำพยางค์ว่านะ นะแต่ต้องการจะพูดความเต็มว่า นัตถินะบอกว่าที่สุดไม่มีนัตถิแปลว่าไม่มีที่สุดไม่มีหรอกที่สุดไม่มีไม่ปรากฏหรอกเพราะเราได้ทำความชั่วไว้ นี่ก็คือคนมีความทุกข์ก็ มันนานนะโยมนะจะรู้สึกว่ามันนายาวนาน เวลาสุขนี่แป๊บเดียวเวลาทุกข์เนี่ยยาวนานเป็นเรื่องของความรู้สึกแต่สัตว์นรกเนี่ยอยู่นานจริงๆถึง หกหมื่น ปี นะ ตัวสุดท้ายร้องโส ในตัวนี้ดีบอกชาวโลกบอกว่า โสก็คือตัวเขาเนี่ยหมายถึงว่าตัวเรานั้นจากนรกขุมนี้ไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นผู้รู้คำของผู้ขอจะทำบุญกุศลให้มากแต่เขาบอกตอนอยู่ในนรกโยม ก็บอกอย่างนี้บอกเราด้วยนะ เพราะนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสในคาถาเนี่ยที่จะมายกขึ้นมาเนี่ยเป็นคาถาที่พูดถึงสังสารวัฏเนาะ นะบอกว่า คนนอนไม่หลับเนี่ย จะรู้สึกว่าราตรียาวนาน นะคนที่เหนื่อยล้าเหมือนกับสามีของสาวน้อยคนนั้นเนี่ย ระยะทางใกล้ๆมันก็รู้สึกว่าไกลถูกไหม นะ คนที่ ไม่รู้พระสัทธรรมก็เหมือนกันนะ ทีโคพาลานังสังสารโรสังสารวัฏของคนที่เป็นคนพาลเนี่ย นะจะยาวนานเพราะอะไร นะสัทธมังอวิชชานตังเพราะไม่รู้พระสัทธรรมคือไม่รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ตัด การเวียนตายเวียนเกิดของ สัตว์โลกได้ นะไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็นาน นะแต่บางคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ยนะจะมีความเห็นผิดในขั้นรุนแรงนะที่มีความเห็นว่าเกิดมาชาติเดียว จบกันตายหนเดียวจบกันนี่มีเคยได้ยินแล้วเร็วนี้ก็ได้ได้ยินคนเล่าให้ฟังว่ามี คนเป็นแบบนี้ก็มีแต่จริงๆแล้วเนี่ย การเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์เนี่ย นะโยมว่ายาวนานไหม นะยาวนานไหม
ยาวครับ
อ่ายาวนาน เอาเปรียบเทียบง่ายๆกันแล้วกันในอนมตคะสังยุตนะ เป็นเป็นพระธรรม พระไตรปิฎกที่ รวบรวมนะความที่ธรรมะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องสังสารวัฏ นะที่หาเบื้องต้นก็ไม่พบหาเบื้องปลายก็ไม่พบแม้ด้วยญาณนะ แม้ด้วยพุทธญาณก็ไม่รู้ว่าที่สุดอยู่ตรงไหน นะ ก็ใน นะพระสูตรเนี้ยนะนะพระพุทธองค์ก็มีตัวอย่างมากมายเลย นะในเรื่องที่จะเล่าให้ฟังสักหน่อยหนึ่งพอเป็นตัวอย่าง นะพอเป็นตัวอย่าง นะทรงเล่าถึงเรื่องของ เอาเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ นะ เปรียบเทียบกับสังสารวัฏ ว่า นะพระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย นะ สงสารนี้กำหนดเบื้อง กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ นะ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องเบื้องปลายไม่ได้เนี่ยก็หมายความว่าแม้ด้วยอำนาจของพุทธญาณก็หาไม่เจอ ว่าเกิดครั้งแรกในเมื่อไหร่ ยาวนานมากนะ นะ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายนั่นแหละไม่ปรากฏนะ แล้วก็ตรัสถามพระภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน นะไพเราะนะ น้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี้กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ย่อมทราบธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วว่าน้ำตาที่หลั่งไหล ออกของพวกข้าพระองค์ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ โดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถูกละถูกละพวกเธอทราบธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ คือภิกษุทั้งหลายก็รับคำตามพระองค์ตรัสนั่นแหละถูกแล้วน้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมานะที่เล่าไปแล้วเนี่ยนะ ไปมานะก็ก็ไม่สามารถนะสงสารเนี่ย นะที่ เป็นไปยาวนานเนี่ยหาที่สุดไม่ได้เนี่ย นะเพราะมีอวิชชาและตัณหาอยู่เนี่ยเป็นเครื่องประกอบไว้เนี่ย ที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ปรากฏเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะพระองค์เปรียบเทียบกับว่าน้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอ ออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาเนี่ยโดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบความตายของแม่ ตลอดกาลนาน ความตายของพ่อตลอดกาลนานเนี่ยไม่มาก อะไรมากกว่า มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่น้ำมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ใช่มหาสมุทร แปซิฟิกนะมหาสมุทรโลกเนาะมหาสมุทรจักรวาลนู่นนะ นะ พ่อตายพี่ชายพี่น้องชายตายพี่สาวน้องสาวตายลูกตาย ลูกชายตายลูกสาวตาย นะเป็นคนญาติทิ้งหมดญาติ เมื่อวานก่อนนี้พูดเรื่องของความเสื่อมแห่งญาติเนาะ ถามพระราชาถามพระรัฐบาลว่าท่าน เสื่อมละเสื่อมญาติเหรอ หมายความว่าเป็นคนไม่ หมดญาติอะไม่มีญาติเป็นที่พึ่ง นะ เสื่อมทรัพย์เหรอไม่มีทรัพย์แก่ตัวแล้วทรัพย์หมดใช่ไหมเลยออกบวช นะป่วยเป็นโรคกระสอบกระแสะ รักษาหายากเลยออกบวชใช่ไหมเนี่ย นะถามพระรัฐบาลบอกไม่ใช่อะไม่ใช่เพราะท่านไม่ได้เป็นคนเสื่อมทุกอย่างเลยเนาะนะ แต่ท่านออกบวชเพราะว่าเห็นว่าการที่จะประพฤติธรรมได้บริสุทธิ์หมดจดเหมือนกับสังขัดนะเหมือนกับเปลือกหอยสังขัดเนี่ยไม่สามารถทำได้ง่ายหรอกในเพศของคฤหัสถ์เนี่ยท่านก็ออกบวชทิ้งสมบัติมากมายเลยนะ ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดทุกข์ไปละ นะแต่ในพระสูตรเนี้ยพระองค์ก็ตรัสบอกว่า หมายถึงว่าเป็นโรคอ่ะเป็นโรคก็ร้องไห้ร่ำกวน อย่างนี้ใช่ไหมนะ ประสบสิ่งที่ไม่พอใจ ประสบสิ่งที่ไม่พอใจก็อัปปิเยหิเนาะอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข พลัดพรากจากสิ่งที่พอใจกับปิเยหิวิปโยโคทุกโขไอ้สิ่งที่มันน่าพอใจเนี่ยมันก็เสียหายไปแล้วเนี่ย เหมือนกับอะไรเหมือนความหนุ่มความสาวของคนแก่ใช่ไหม ไปซื้อตามตลาดไม่มีนะโยมนะ นะต้องมาเข้าคอร์สนะ เออ ช่วยได้นิดหน่อยไม่ได้ช่วยได้มากแต่ช่วยให้ตายช้าลงก็ได้นิดหน่อยเหมือนกัน ในที่สุดก็ไม่เกินร้อยเอาแค่นั้นก็พอโยม น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลยข้อนั้นเพราะอะไรเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้น นะในพระคาถาเนี้ย นะ เราจึงมีหน้าที่ หน้าที่อะไรโยม ที่จะศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าก่อนที่เราจะลาโลกนี้ไปถูกไหมโยม นะ ศึกษาได้มากทรงจำไว้ได้มาก นะตรึกตรองได้มากปฏิบัติได้มากอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยนะเพื่อการหลุดพ้นจากสงสาร ไม่งั้นเราก็ต้อง ต้องจากในสิ่งที่น่าปรารถนาไปทั้งที่ยังต้องการนั่นแหละมันไม่หมด มามันก็ยังอยู่ของมันไปใช่ไหม ในในยุคนี้ก็ต้องเรียกว่าคนเสื่อมด้วยโรคกันมากใช่ไหม สารพัดโรคนะมีโรคแปลกๆเข้ามานะ อันนี้เราก็ เจริญพระปริตรนะก็อาศัย คุณานุภาพของพระปริตรเนี่ยตั้งจิตตั้งใจว่าจะปกปักรักษาตัวของเราครอบครัวของเรา ญาติพี่น้องตลอดจนชาวประเทศชาวโลกได้ตามสมควร อานุภาพของพระปริตรก็ไปถึงแสนโกฏจักรวาลเนาะ นะเราก็ต้องมีความความเชื่อความเลื่อมใสอยู่ และที่เราสวดเราก็เป็นบุญกุศล นะเราก็ตั้งความปรารถนาดีว่า อยากให้ฝนตกลงมาไอ้ปลาที่อยู่ในหนองข้างหลัง มันก็จะรอดตายสักกี่ตัวก็ไม่รู้เหลือกี่ตัวหรือแห้งไปแล้วก็ยังไม่ทราบ นะแล้วก็ต้นไม้ก็ตายไปตั้งเยอะแล้วปลูกมาต้นหนึ่งไม่ใช่ร้อยตีราคาไม่ได้แล้ว นะก็ แล้วก็ จะแผ่ส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะเทวดาเขาได้ยินได้ฟังก็อนุโมทนาสาธุการว่าเราท่านเนี่ยได้ทำ กุศลนะมีสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ได้ สวดอำนาจพระปริตรนะให้แผ่ปกปักไปถึงเขาอุทิศบุญกุศลจากการแสดงธรรมนี้ให้เขาด้วยเขาก็ ช่วยตามที่อำนาจที่เขาทำได้หรือไม่ช่วยก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเนาะเราก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกจะไปบีบบังคับก็ไม่ได้แล้วแต่เมตตาของเขาเนาะเราก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล นะในบทอิมินาก็แล้วกันเนาะ คงได้สวดได้กันไหม นะได้เนาะ อันธรรมยังอุทิสนาทิทานคาถาโยภนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยจะมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาลาจะอินดาจะโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามานุสาจะมัจฉตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม จติวิทังเนตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวตันหุปาดานาเชตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพดาเยวยัตถาชาโตภเวภเว อุโชจิตตังสติปัญญาสังเลโควิริยังหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม บุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมาทะสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่านเทอญ อิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิดสาธุสาธุสาธุอากาศลาภะเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ถวายความเคารพพระอาจารย์มหาบุญชู สาธุสาธุ พระอาจารย์มหาบุญชูนี่ เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงอาตมา อาตมาเจอท่านตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่กี่ปีแล้วโยม
สามสิบสี่ ก็เกือบยี่สิบเก้าปีครับ